สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ อ่ะวันนี้ฮะ ผมก็เพิ่งเปิดได้ N'Golo Kanté มานะนี่ตัวนี้นะตัวเป็นตัวเข้าใหม่ในกิจกรรมยิงจุดโทษนะเออตัวนี้ก็รับฟรีๆในกิจกรรมยิงจุดโทษแล้วก็ลุ้นดวงเอาเลยนะ อ่ะวันนี้ ก็จะไปดูไส้ในของ N'Golo Kanté นะ ก็มาดูกันนะก็เป็นร่างของทีมชาติฝรั่งเศสนะ เอออายุสามสิบสามแล้วนะกองเต้นะสูงร้อย หกสิบแปดเลเวลตันอยู่ที่สามสิบเก้านะเป็นสไตล์ box to box นะโอเคเป็น skill วิ่งเอาเรื่องอยู่นะ มาดูไส้ในกัน ไส้ในของกองเต้โอเคจ่ายบอลสั้นบอลยาวได้หมดเลี้ยงบอลดี อืมถือว่าใช้ได้นะ ค่าก็เด่นๆอยู่กองเต้มันอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม นี่โอ้โห defense ร้อยหนึ่งร้อยสองนะ โอ้ยความดุดันเก้าสิบเก้าโอ้โห ถือว่าเอาเรื่องนะในเกมรับนะ ก็ถือว่าใช้ได้ ไม่มีที่ติมาดู speed แปดสิบเจ็ดนะบวก boost speed ต้นแปดสิบสอง balance เก้าสิบเอ็ด stamina เก้าสิบสาม เอ่อ boost ที่มันมากับตัวมันนี่ก็จะเน้นไปทาง boost defense นะ tackling แล้วก็ น่าจะ speed นะ เออแต่ส่วนตัวผมนะแนะนำให้ใช้ boost นี้ shutdown นะ มันจะไปเน้นใส่ stat defense tackling แล้วก็ defense ต่างๆนะมันก็อัพเป็นร้อยขึ้นนะ หรือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะตัวนี้ มาดู skill มาครบฮะ double touch อะไรเนี่ยเขาน่าจะมีนะ อืมเอาเรื่องนะ man marking ก็มี อ่าส่วนตัวนะสูตรอัพก็ดูตามนี้เลย โอเคโดยส่วนตัวนะผมจะเอา N'Golo Kanté เนี่ยเป็นเล่นกลางรับยืนคู่กับแอคแมนนะ อ่าก็ต้องปรับเป็นเน้นเกมรับนะ ก็ตามนี้เลย แปดสี่สี่แล้วก็แปด แล้วก็ แปดแล้วก็ สิบสี่ นี่มันก็จะได้มาประมาณรูปแบบนี้นะ เออ พูดตรงมันก็แทบไม่เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแค่นิดเดียวนะ เออเพราะว่าขึ้นอยู่การใช้งานด้วยนะแต่ว่าผมการใช้งานคือเล่นกลางรับ box to box นะยืนคู่กับแอคแมนก็มันจะออกเป็นสไตล์นี้แล้วก็ นี่นะค่าเกมพอรับบวก boost แล้วมันก็ได้ร้อยหนึ่งร้อยสองห้าสิบเก้าแล้วก็หนึ่งร้อยนะ เออที่จริงมันก็ทำหนึ่งร้อยได้หมดนะนะแต่ว่ามันมันจะไม่คุ้มเอามันจะไม่สมดุลเอาผมเลยเลยเรียกสไตล์นี้แล้วกันนะ มันก็เกือบเกือบคล้าย auto นะ แต่การอัพของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันนะ ต้องเอาตัวเองเป็นหลักนะว่า ชอบกองเต้แบบไหน ส่วนตัวผมชอบกองเต้แบบรับนะ ก็จะเน้นไปทางเออเกมรับนะ เออ ถ้าใครชอบเป็น ซี เอ็ม สายบุกก็ไปอัพเออเน้นอัพการบุกอะนะ อ่า มันก็ประมาณนี้ต้องต้องตั้งตัวเองก่อนว่าชอบสไตล์ไหนนะ นะ ก็เราไปปรับใช้กันดูนะสไตล์นี้นะ สไตล์ box to box ยืนคู่นะ แต่ว่าไปคนยืนคนเดียวนี่ไม่ได้นะรั่วเลยนะ เออเอา box to box ไปยืนกลางรับคนเดียวไม่ได้ ต้องยืนคู่กับแอคคแมนนะ ถ้าจะให้แนะนำก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ เออเผื่อมันจะเข้ามือตัวเองนะ ก็เอาแล้วนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ